ความลับใส่ปุ๋ยแล้วพืชตอบสนองน้อย พืชแคระแกร็นอ่อนแอเพราะอะไร ตามไปดูข้อหนึ่งเพราะในดินมีค่านำประจุไฟฟ้าต่ำ ดูดซับธาตุอาหารเอาไว้กับพืชได้น้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพืช ข้อสองเพราะในดินมีฟอสฟอรัสมากทำให้ในดินขาดสังกะสีเหล็กแมงกานีสและโบรอน ข้อสามถ้าใส่แคลเซียมและแมกนีเซียมมากพืชก็จะขาดเหล็กแมงกานีสและสังกะสี ข้อสี่ปุ๋ยถูกชะล้างก่อนที่พืชจะได้กินปุ๋ย โดยเฉพาะที่ลาดชัน ข้อห้าวิธีแก้คือการใช้ธาตุอาหารที่มีค่านำประจุไฟฟ้าใส่ลงไปในดินเพื่อช่วยดูดซับธาตุอาหารเอาไว้กับรากของพืช ข้อหกลดการใช้ปุ๋ยที่มีค่าฟอสฟอรัสสูงสูงเลือกใช้สูตรปุ๋ยที่ตรงตามความต้องการของพืช ไม่เถียงไม่เข้าใจให้สอบถามทำตามความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมโดยศิริฟ้าใหม่การเกษตร